ช่วงนี้มีแดนเซอร์หน้าเวทีด้วยกันนะคะ
ใช่แล้ว
คิดว่าน่าจะเมาแล้วนะคะ
การจะคงมาพอทำดีดีน้องเลยนิยมนิยมนิยมพี่แสนนิยมอยากเลยอยากลองอยากลองผู้สาวแม่ห้องเลยสาวแต่ก็เป็นหนึ่งในล้าน
เมียลอยไปเดียว อุ้ย
คุณจะเราจะหนีคุณจะเราจะหนี
ก็สบาย โอ้ยโอ้ยอีกเทื่อนึง เอ้ยหลักฐาน เสียร่างหนึ่งเสียร่างหนึ่ง อ้าวครับน้องๆวันนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับปตท.ราชภัฏนะครับมาราชภัฏร้อยเอ็ดนะครับ โอ้โหดูครับดู วันนี้ครับก็มี3กลุ่มเนาะโคตรลั่นเนาะมิดไนท์แอดเมยเนาะมานี้เนาะ มิดไนท์ยังไม่มานะครับ ตอนนี้นับได้กี่คันครับนี่เดี๋ยวนับให้ดูนะครับ สักคันวะ1 2 3 4 5 6 7 8คันครับ8ลำครับวันนี้ คันนี้พีเอ็มนะครับ นี่คือสุดหล่อจากละเอียดเรานะครับ พี่ลิฟครับพี่ลิฟอันนี้คือจอมพูดมากครับ จอมพูดมากครับสุดหล่อของเราเหมือนกัน
รองประธานครับ
ฮะ
รองประธานครับ
ทานโรงเรียน
ใช่ครับผม
โอ้อันนี้เราจะไม่ได้นี่เราจะไม่แนะนำไม่ได้นี่ ใครครับนี่
กูซีไทย
ผมยังไม่รู้เลย เขินนะเขินพูดไม่ค่อยเก่งครับแต่รักหมดใจ
ครับเขินกล้อง
อ่ะเอาวะหาคนบอกเก่งๆอ่ะ
อ่ะ
อ่ะ เอาให้ทดสอบเสียงกัน
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ปตท.ราชภัฏนะครับปตท.ใหม่ครับเพิ่งเปิดตัวล่าสุด
เปิดได้กี่วัน
ดีมากโอ้ยหลาย
เฮ้ยมันแรกไหมนี่เรามานี่
ครั้งแรกที่เรามา
โอ้แต่ว่าเขาเปิดนานแล้ว
เขาเปิดนานแล้วเราขี่ไกลเฉยๆ
ขี่ไกลไปว่าอะไร
ขี่ผ่าน
เผื่อน้องๆอยู่แถวระยองที่ไม่รู้จัก
เราขี่ผ่านไปเฉยๆจะมีปั๊ม เยอะอยู่ครับมีวัวด้วยครับ ตรงนี้เป็นอเมซอนนะครับแบบ
อเมซอนยังไงป่าเหรอป่าอเมซอน
ร้านกาแฟไหม
วะโอ้รูปนกนี่นะเชื่อมักมีตามบางบ่อท่อนะ
คือแบบทรงเขาไม่เหมือนมันไม่เหมือนแต่ร้านทั่วไปไหมร้านทั่วไปจะมีแต่ป่าร้านทั่วไปจะมีแต่ป่ามีแต่อะไรแบบมันมองไม่เห็นร้านไหมมาร้านนี้แบบมันโล่งมากเลยมีแต่กระจกมาครับ มีหญ้าแค่ต้นเล็กๆแค่นั้นเอง
โอ้ตากล้องสุดหล่อครับเดี๋ยวแนะนำตัวหน่อยครับตากล้องสุดหล่อ
ตัวหน่อย
ชื่อวิทย์ครับ
วิทย์อะไรครับ
วิทย์
วิทย์น้ำ
ไม่หล่อแต่ว่ารวยครับผม
คอควยติดแอร์
ครับผม
คันเศรษฐีคันเศรษฐีเมย
ท่านเศรษฐีมือ ท่านเศรษฐีมือ
เดี๋ยวเราพาดูรถนะครับโอ้ มีคันสวยๆนะครับเนี่ย แต่ผมขอตัดหน้ากล้องหน่อยนิดนึงนะ โอ้คันนี้หล่อครับนี่ คันนี้ทำไมสติ๊กเกอร์ใหญ่กว่าเพื่อนนะ โอ้ ใส่ของหัวนี่นี่หัวนี่นี่ขายไงกระมูนี่ อันนี้หล่อนะครับโอ้ดูครับอะไรนี่ เขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ย ติดสติ๊กเกอร์เหรอครับ เพียวคาร์บอนครับนี่ชุดละหมื่นครับ ดูครับโอ้โห ทองมาเชสด้วยน้องๆเฮ้ยพี่พูดไปนะไร้สาระนะน้องแง่เสื้อนะ สายเขียวครับสายเขียว โอ้โหเพิ่งรู้ว่าสีเขียวมี3คันจอดใกล้กันนะครับนี่
เฮ้ยพอดีเลยสีน้ำเงินอยู่
เดี๋ยวทำ intro ก่อนนะครับทำ intro อันนี้ฝากกดนะครับ
ว่าเขาสิว่าที่หลังจากเข้า meeting
อันนี้
ก่อนเคอร์ฟิว
คลิปนี้เดี๋ยวไปอยู่ในช่อง Upper นะครับ
แล้วเขาสิมา meeting
Upper โดนแบนแล้วไม่ใช่เหรอ
ช่อง Upper นะครับคลิปนี้
Upper โดนแบนแล้วตั้งแต่ไป
อุตส่าห์ไปหลอยไอ้ demo ร้านมาแหม iPhone 8 พัทแหม มาจากร้านนี้นี่
เอาเออว่ะ
ไม่มีเงินซื้อไงน้องๆคือรวยครับแต่ไม่มีเงินซื้อก็เลยเอาของร้านมา
เอาอีดีอ่ะ
จริงๆ iPhone 8 พัทนี่
เอาเงินไปซื้อของแต่งหมดแล้ว
ผมเอาของร้านมานะครับเพื่อทำคลิปให้ทุกคนชมนะครับ ดูให้ผมด้วยนะครับ10คนขึ้นไปก็ยังดี เดี๋ยวดูมุมดากนะครับดากรถหน่อย
ออกมาแต่หาโมง พอเงียบเป็นสมุกเลย
ช่างอุ้ยแม่เฮ็ดทอมีไล่เลยวะ
สั่ง
โอ้วันนี้พี่โก้ครับพี่โก้ แอดเมล อันนี้ก็มาไกลกับเพื่อนครับเมยมาที่ จากนี่ก็50 โล 60 โลได้นะครับ
พอขนาดพอหน่อยไม่ใช่
ถอดล่ะ ถอดปลายเง่า ถอได้เลยวะมองหันนี่ถอตก
ดูดโครงเลง
มันรอเลยวะมารอเลยวะทอ เดี๋ยวเราค่อยไปแก้กันใหม่นะครับ ซ่อมได้ครับซ่อมได้
ตอนนี้เรารอเหลืออีกกี่กลุ่มตอนนี้
เหลือกี่คันครับรอใครครับตอนนี้
รู้สึกว่าจะเหลือน้องๆมิดไนท์นะครับตอนนี้
แล้วจะมีไหนวะ
เดี๋ยวแต่น้องๆมิดไนท์เราก็รอก่อนใช่ไหม
มันมีแบบนึงเกียบคุณอ่ะ ขาสามแดงอ่ะ เดี๋ยวจะไปตัดเอาเด้อ5 4 3 2สวัสดีครับมาพบกับพวกเราโคราชนะครับคราวนี้พวกเราจัด meeting หลังเคอร์ฟิวกันนะครับ
ก็ น้อย
แต่
ทานข้าวรับประทานอาหารกินนมกันนะครับวันนี้ไม่มีคลิปเหลืองนะครับวันนี้
แต่ก็บรรยากาศก็ฝนตกนะครับ ฝนรินครับดู บรรยากาศรอบๆครับ
แบบกูจะบอกว่ากูล้างรถมา200แม่งหมดเลยครับวันนี้
วันนี้อาจจะฟ้าฝนไม่เป็นใจนะ
คุณ จะหมดเยอะกว่า200อีกครับ
ทั่ว100เดียวครับช่างเขาบอกมาแล้ว
คุณไปซื้อแก๊สกระป๋องมาทำเองได้เลย
ใช่เขาบอก แต่ผมเจ็บใจมาก
แต่งานผมจะไม่เนียนถ้ามันซ่อมแล้วอ่ะ
เขาบอกว่างานขี้ไปติวเขาไม่อยากทำ
ตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับผม
ไปไหนครับ เราจะไปไหนกันครับ
จะเข้าร่มครับ
ฮะ
เอาสาระก่อนเถอะเอาสาระก่อน ที่อุบลเนี่ยผู้ใดอยากไปเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันธรรมดา
มันหักจ้า ฮะคลิปไหนวะ พ่อไปเลยไหม พอได้ดิ
เดียวก็ได้ครับไม่มีใครเล่นเลยกันเลยเดียวก็ได้
เออ
ครับ
ครับวันนี้เราก็มาถึงนะครับร้านกาสลองครับมอราชภัฏ101นะครับ
ครับผม
คุณผู้ชม
โอ้อร่อยจังเลย
ครับตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับน้องๆครับ
ตอนนี้วันนี้
ฝนตกครับ
พรุ่งนี้เรา
ดีดเต็มรังไหมโชว์หน่อยดีดไหมเฮ้ยมีกันดีด
มีกันดีดครับ
เฮ้ยนี่มีกันดีด มีคนซ้อนส่วนตัวครับกันดีดอันนี้ไม่โสดนะครับสาวๆคนนี้ไม่โสดนะใส่แว่นๆว่าดูไม่โสดนะ
วันนี้ไม่โสด
ไม่ต้องมาตามขอคอมเมนต์อะไรนะ นี่ครับนี่คนนี้โสดนะครับโสด หมอกลุ่มเราหล่อสุดแล้ว
100% เลยครับ
ตอนนี้เราจะเข้าไปร้านแล้วนะครับ แต่กล้องอ้วน
เฮ้ยกล่องมันนั่น
จอมมั่มอร่อยไหม น่ารักไหมอ่ะ เดี๋ยวเราจะพาเข้านะครับ เราจะพาเข้าไปร้านที่กาสลองครับ นี่ meeting เบาๆครับกินนมร้านนี้ได้ไหมเนี่ยร้านเหล้าเขามีนมขายไหม เอามาแล้วพี่โก้มาแล้วมาอีกลำแล้ว
เขาจะไปเถอะ
ฮะ
นั่งนี่ก่อนบอก
ต้องหนีก่อนมา
เขาไปมานี่กัน อยู่หันมันนานบอดมัน เป็นทับไหม มันคิ้วอยู่นี่ดีกว่า
รถ
ระวังรถครับระวังรถ
มันไม่อัพนะ
เอานี่ก็มาครบแล้วนะครับโอ้ดูสถานที่จอดเรากินดีมากเลย กินชวนชิมมากเลย
งับรถบอกมีอันไปจังไง
กินชวนชิมมากเลย
อันมีไหนกำลังมา ไปจ้ะ
ฝนตกครับวันนี้โอ้ยมีติ่งถึงมืออีหลีพี่น้องมันคักมือฝนตก
กังเว้นแมงแดง
อังกำลังรถมาไหมเขาค่าแค่200เนาะ
แมงค่าแค่
โอ้ละ200ไหม
200 2 นาทีหมดแล้ว
การหนึ่งค่าแค่ แน่เคลือบเงาเกือบแก้วยังดีไหมพี่น้องเอ้ย
ตัวเมียมาร้อยเดียวทำได้ไหมเนี่ย ตัวเมียมาร้อยเดียวพอมันเนี่ย
เราเข้าไปครับ เข้าไปมันอยู่ในนี้เดี๋ยวรถมันเทสาดเราเดี๋ยวเราเปียก
โอ้ยไปต่อยไก่
เอาเมฆเอ้ยหลักฐานจำยังวันนี่มีหลักฐานเด้อเฮ้ยมึงจำยังอ่ะ
กล้องนี่สดมากเลย
ป้อนลิ้นหน่อยครับ จิ้มใส่เฮ้ยจิ้มใส่
ป้อนลิ้นหน่อยครับ กินลูกชิ้นไม่กินร้อน
น้ำจิ้มย้อยใส่ผมนะครับเมื่อกี้ ท่านเศรษฐีทำน้ำจิ้มย้อยใส่ บอกิน
บอไปกินนะ
แล้วไงครับ ต้อนรับ
ต่อข้างบนเลยอยู่
ต้อนรับกลุ่มมิดไนท์มาครับโอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องกลุ่มมิดไนท์ครับ
รับน้องมิดไนท์ครับคนทองครับร้อยเอ็ดครับ
อันนี้ที่บังมิดเลยครับ
โอ้โหมืดครับกล้องมืด สวัสดีครับน้องๆมิดไนท์ครับสวัสดีครับ
ว่ามันอยู่มโน
บรรยากาศก็มโนอ่ะ ลูกชิ้นฟรี
วันนี้เราจะเมาไหมเรากินเยอะไหม
ก็ไม่เมามากเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องไปทำบุญถวายเครื่องกรองน้ำอยู่ครับ
ไปทำไมเอกกันปะ
ไปดิ
จังมง
ต่อมงยุคกาฬสินธุ์ ไปบริจาคยุบัตรยุคกาฬสินธุ์เขาว่า รายละเอียดไปแจ้งข่าวที่หลัง มื้อเนี่ย
ใครรอกันครับ
9 โมง 9 โมง
ไม่ถ่ายให้กันหรอครับโดนงำโดนงำ
สไตล์แบบพวกชอปเปอร์พวกลิงใช่ไหม ปั๊บเปียบแป๊บเดียวครับ นี่ครับ ผมจะมารีวิวร้านเหล้ากาสลองครับ จะพูดถึงบรรยากาศ ก็โอเคมากเลยครับแต่ผมเสียบรรยากาศตรงที่ว่า ตำรวจ ตำรวจ
ทำไมขาวยังครับ
ตำรวจ มันซูมไม่ได้ไหมนี่ ตำรวจ
ระดับนี้แล้ว
ตำรวจ
เมียลอยไปเดียว อุ้ย
มึงจะเราจะหนีมึงจะเราจะหนี
ก็สวัสดีนะครับวันนี้เราอยู่ที่ราชภัฏร้อยเอ็ด กล้องหน้ากล้องหน้า เราอยู่กล้องหน้า
กล้องไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับ
ไม่ค่อยชัดเลย
ไม่ชัดเลยครับ
โอ้โหเบียร์เพิ่นนะ
มันนั่งดมว่ะ เหมือนกูได้ปากเมียกูหักแบบนี้
โอ้โห ไม่มีคำพูดอะไรนอกจากโอ้โห เอาบัก อุ้ยก็บักรีบเลยเอ้ย ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ราชภัฏกัสลองครับผม
กาสลอง พูดไหมเดวันไหม
ไปดูเดินไปเดวันไหม
เดวันเดินไปก็ได้นะเดวัน
กล้าไหมล่ะ เดินไปเดวันไหมเอาบัตรประชาชนมา
กล้าไปแต่ตังค์ไม่มี ตังค์อยู่กับเมียหมด แล้วใช่ซิมา
อะไรนะ
ใช่ซิมา เอาน้ำหนึ่งแล้วนะ
ตอนนี้ครับเราก็จะเดินไปเดวันนะครับ
เมื่อคนนั้นอยากไปเดวัน
เราจะไปดูของดี
สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่ โรงเดวันนะครับ
คนเยอะมากครับคนเยอะมาก
ว่ามันจะอยู่ประมาณนู้น ไหนอยู่ไหนประมาณนู้นแหละ หาบ่เห็นเลยบ่รู้ไม่ถาม สวัสดีครับ วันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเหล้าเดอะวันนะครับ ก็นะ มาตามเมียครับมาตามเมียกลับบ้านครับตอนนี้เมียผมแอบหนีเที่ยวตอนนี้ครับผมเลยมาตามเมียถึงนี่ครับ
เอาแก้วไหมเอาแก้วไหม เดี๋ยวเอาแก้วให้นะ เอาแก้วใช่ไหม
พอแล้วบรรยากาศ
มาสองคนดิ
บรรยากาศ
สองคนเหรอ
มาแบบสดๆแบบหัวนั่งมากเลย
เอ้า
เอาเต้นสองคนหน่อยเต้นสองคนหน่อย
ตอนนี้น้องๆคนทองก็ได้จะเดินทางกลับก่อนครับประมาณ 4 ทุ่มครึ่ง ซีที่หาน้ำไม่ใส่ซีที่หาน้ำเฮา อยู่ในป่า โอ้ที่เด็ดเท่าไหมเป็นอยู่ไก่โพด
ไม่รีบรถรีบนี่มาไหม เดินตามไปทางที่เจ้าบ่าวเลย
เอาโก้กาวรอ
กลับแล้ว
ซุปเปอร์ยูนี่
เรา4 5น้ำ
ซุปเปอร์นอนหอนี่
นี่บ่คือเมียกนี่เมียกที่นอนเลยบ่เมียกนอนใส่
ทำมาแล้วครับ4 5น้
เฮ้ย ทีเด็ดเรามาแล้วครับโอ้โหเดี๋ยวเพิ่งครับ ขอดู สวมหน้าเราหน่อยครับ4 ที่ 5น้ำเรา เบาๆนะครับ
ครับผม
พี่อยากกระแทกจังเลย
เฮ้ยอย่าใจเย็นทิศ ได้รู้ว่าของจริงคืออะไร เดี๋ยวถ้ามีโอกาสแล้วครับจะทำรีวิวคลิปคันนี้นะครับ <laughs> ข้างนี้ เอาเลยดีครับเอาเลยดีครับ เดินทางปลอดภัยครับเดินทางปลอดภัย
ไงเนี่ยทำโก้ให้หน่อย
ประมาณ30 โลได้
ส่งมิดไนท์ครับวันนี้จะส่งมิดไนท์ น้องๆกลุ่มมิดไนท์จะกลับบ้าน
เอาเลยดีครับเอาเลยดี จากเสาเนี่ยจากเสาเนี่ย เจ็บเงี้ย รอลอยรอลอย สุดจริงครับสุดจริงครับผม เราได้ทีเด็ดแล้วนะครับวันนี้ เราได้คลิปแล้ว เราได้ทีเด็ดของคลิปแล้วนะวันนี้นะ เรามาไม่เสียเที่ยวนะครับ
อยากลั่นล่ะ อยากลั่นจังเลย
ไปแล้วครับกลับเข้าไปข้างในกันครับผม กูขี้ ความสบายชั่วคืน
ไปแล้วจะไป
เพิ่มแสงหน่อยเพิ่มแสงหน่อย สวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่ผมบอกเลยรักแท้ไม่เจอในร้านเราแน่นอนเลยนะ
เจอได้ที่ไหนครับ รักแท้เจอได้ที่ไหนรักแท้เจอได้ที่ไหน เขาว่าไม่เจอในร้านเราเมื่อกี้
เจอที่นาสลองครับ
โอ้โหเดี๋ยวผมมาทุกวันเลยผมจะมาทุกวันเลย
แล้วจะมาตาม
จากบ้านมา5-6 ปี เรียนอะไร คนดี ถึงจบยากเย็นยังนอ มีคนไปเห็นแม่เนื้อเย็นแถวอสก ทำอยู่ สองคนนี้ใครหลอกกันครับ
สวัสดีหัวนะครับ
สองคนนี้ใครหลอกกันเม้นมาเม้นมา เม้นมาครับสองคนนี้ใครหลอกกันเม้นมา
ไปไหมล่ะ
เดี๋ยวนึง เฮ้ยหลักฐาน เสียร่างหนึ่งเสียร่างหนึ่ง
โยโยโย ไหนพี่เ
เฮ้ยเฮ้ย
ไปบอสพาไป ไปบอสพาไป
ขอเมียก่อนมาแล้วมาขอเมียก่อนมาแล้ว ใส่ใจได้แค่มองใส่มองในทั้งป่า ใส่ใจไอ้นี่นะ พาไปกิน
น้องมาใหม่น้องมาใหม่นะ
พาไป
กินเบียร์ไหมกินเบียร์ป่ะ ธรรมเนียมของโคตรลั่นมาทีหลังสองแก้วครับผม
มาทีหลังสองแก้วครับผม มาทีหลังสองแก้วนะครับผม
มาทีหลังสองแก้ว
ตามธรรมเนียมสองแก้ว
สองแก้วสองแก้ว
ครับผม หมดแก้วหมดแก้วไม่มีเสียงแล้ว
บริการน้องหน่อย
อย่าได้สอนแก้วสอนเฮ้ยอีกแก้วหนึ่งครับอีกแก้วหนึ่ง
เอาไว้นั่นแหละ เออมันคุมนะแก้วนี้คุมนะ
ถ้ามาทันก็ว่ากันไม่ได้กลับบ้าน
เอ้าไปมองในทั้งป่า ใส่ใจให้นะ พาไปกินแกงดอกไม้ไปพาไปเรียน เอาที่รถไถนา
เฮ้ย
เฮ้ย ได้ เมาเหรอ เมาเหรอ
ไปเต้นอาหารไปเต้นอาหาร
ช่วงนี้มีแดนเซอร์หน้าเวทีด้วยกันนะคะ
ใช่แล้ว
คิดว่าน่าจะเมาแล้วนะคะ
สบายใจ
สบายใจ
สวยสวยสมมาดูหัวน้องเย็นแล้วเป็นมาหากาบอได้หาคือกะบอก การจะมาพอดีน้องเลยนิยมนิยมนิยมพี่แส นนิยมอยากเลยอยากลองอยากลองผู้สาวแม่ห้างเลยสาวแต่ก็เป็นที่ร้านสลายแก้วตาถึงมีรักที่ผ่านมาบอกเป็นปัญหาได้เลยปัญหาบอกมีบอกมีปัญหาอย่างเลยยืนตัวบอกเลยโอ้สาว
แม่ห้างนางมีดา
เอาแล้วดีดีเดือสมประกาศ ด้านปีแล้วก็เดี๋ยวพี่ต้องการพอเฮ้ยเดือด เอามาเดือดจอเดือดจอเดือดจอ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 เดือดจอ
ไม่ได้ไม่ได้ อุ้ยทำอะไร อุ้ยทำอะไร อุ้ยทำอะไร
กูผิดบอกมีกุญแจซื้อเองกู
อะทำอะไร
บ่ กูปิดแต่ซื้อเองกูผิดบ่